สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอกาญจน์หมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับยาเบญจกูลนะคะ ยาตำรับนี้ชื่อยาเบญจกูลนะคะเพื่อนๆนะคะ ยาเบญจกูลนี้นะคะคือจำนวนนะคะตระกูลยาหรือวงเล็บนะคะ เครื่องยาที่มีรสยาร้อนนะคะ 5 อย่างนะคะเบญจกูลนี่นะคะ ก็คือจะมียารสร้อนนะคะ 5 อย่าง คือมีดังนี้นะคะ 1 นะคะ ดอกดีปีนะคะ 2 นะคะ รากชะพูนะคะ 3 คือเถาสะคานนะคะ 4 คือรากเกตตะมุนเพลิงนะคะ แล้วก็ 5 นะคะ เง่าขิงแห้งนะคะ แล้วก็สรรพคุณนะคะ สรรพคุณกระจายกองลมนะคะ และโลหิต แก้คูดเสมหะนะคะ แก้ลมผ่านไส้นะคะ และบำรุงนะคะ กองธาตุทั้ง 4 ให้บริบูรณ์นะคะ แล้วก็แก้นะคะ ท้องอืดนะคะ ท้องเฟ้อนะคะ ขนาดรับประทานนะคะ รับประทานครั้งละ 2 เม็ดนะคะ หลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ แล้วก็มีแจ็คด้วยค่ะ มีแจ็คด้วยนะคะ แจ็คนะคะ แจ็คก็คือดีนะคะ ชะสะเจดขิงนะคะ ดีก็คือดีปีนั่นเองนะคะ ช้าคือชะพูค่ะ สะคือสะค้านนะคะ แล้วก็เจดก็คือเกตตะมุนเพลิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ขิงก็คือเง่าขิงแห้งนั่นเองนะคะ การที่มีแจ็คนี้ก็คือเราเวลาจะสอบนะคะ ก็จะทำให้เราจดจำได้ง่ายนั่นเองนะคะ ก็จะให้เราจดจำได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่มีแจ็คอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะจำเยอะมากนะคะ เราก็จะจำไม่หมดนะคะ เราก็เลยต้องมีแจ็คนะคะ มีแจ็คให้เราจำนะคะ แล้วก็เราก็จะได้จดจำได้ง่าย ๆ เวลาเราเข้าห้องสอบนั่นเองนะคะ เวลาเราเข้าห้องสอบเราก็จะมีใจกังวลนะคะ ใจกังวลเพราะว่าไหนออดจะเสียงดังนะคะทำให้เราแบบว่าไม่คุ้นชินนะคะ เราก็จะมีความตื่นเต้นนะคะ มีความตื่นเต้นนะคะ ภาคปฏิบัติ เราก็จะตอบไม่ได้ เพราะเวลาออดดังใช่ไหมคะ เราก็ต้องเดินไปในข้อต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีแจ็คที่เราท่องแล้วเราจำขึ้นใจ เราเห็นปุ๊บเราก็ตอบได้ปั๊บ อย่างนั้นเราก็จะสามารถทำข้อสอบผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า มันเยอะเราก็จำไม่หมดพอเราคิดอะไรเนาะอะไรเนาะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เวลานั้นผ่านไปนะคะแล้วเราก็จะหมดเวลาในข้อนั้นแล้วก็จะเสียดายค่ะว่าโอ้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรานึกออกแต่ช่วงจังหวะออดมันดังอะค่ะเราก็เขียนไม่ได้แล้วค่ะเราต้องไปข้อใหม่แล้วถึงเราจะเขียนได้แต่ทีนี้ข้อใหม่อีกใช่ไหมคะเวลามันจะตีกันเราไปข้อใหม่อีกใช่ไหมคะเราก็ ข้อไหนที่เราทำไม่ได้เราก็เว้นไว้เลยค่ะคือเราเดินไปข้างหน้าเราก็ต้องเอาข้อที่อยู่ตรงหน้าของเรานะคะถ้าสมมุติว่ามันพอเราลนปั๊บค่ะพอมันลนปั๊บมันก็จะเหมือนข้ออื่นๆเนี่ยมันจะลนไปหมดมันก็จะเหมือนแบบว่ามันจะลุเขาเรียกอะไรนะคะมันจะลนแล้วก็พานให้ข้ออื่นนั้นเราสับสนมันจะเกิดอาการสับสนไปด้วยกันนะคะคือข้อไหนที่เราไม่ได้แล้วก็ผ่านไปก่อน ทีนี้เราก็ไปข้อต่อไปนะคะ นี่คือปฏิบัติภาคปฏิบัติค่ะข้อสอบภาคปฏิบัติเนาะหมอการก็ได้มาแชร์นะคะบอกเล่าให้ฟังนะคะว่าหมอการผ่านตรงนั้นมานะคะ ว่า ผ่านมาได้ยังไงนะคะรอบแรกหมอการไม่ได้ผ่านนะคะรอบแรกไม่ได้ผ่าน ขาดไปประมาณ ข้อกว่าๆค่ะ รอบแรกหมอการคือรอบที่2ค่ะถึงสอบผ่านรอบแรกเหมือนแบบ พอเราได้ยินเสียงออดดังใช่ไหมคะจิตใจเราเนี่ยมันทำให้เราสับสนแล้วก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเสร็จแล้วทีนี้พอเกิดอาการตื่นเต้นนี่ทำให้เราลน แล้วเราไม่มีสมาธิเลยค่ะ <laughs> ไม่มีสมาธิมันตื่นเต้นแล้วออดก็ดังอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันก็เลยพอเรา เหมือนเรา เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะเหมือนว่าเราจะตอบได้แต่ทีนี้ด้วยความที่มันบางทีอะ เราสะกดคำอะค่ะ สะกดคำที่ภาษาไทยเราอะค่ะสะกดคำแต่ทีนี้พอเรา คิดอย่างเงี้ยค่ะเราคิดอย่างเงี้ยพอเราคิด มันคิดไม่ออกเสร็จแล้วทีนี้พออดดังปั๊บเราก็ต้องไปพอต้องไปแล้วทีนี้มันตื่นเต้นมันแบบประสบการณ์ครั้งแรกค่ะที่หมอการเล่าให้ฟัง ที่หมอการผ่านคือรอบ2ค่ะรอบ2นะคะ ทีนี้ขนาดหมอการเห็นเปิดปั๊บใช่ไหมคะมันจะมีคล้ายๆเหมือนกล่องขนมเค้กอะค่ะที่อยู่ด้านในแต่วัตถุที่อาจารย์เขาใส่ไว้มันจะอยู่ ด้านในแล้วเราก็ไปถึง เลขที่ที่เราไปถึงตรงหน้าเราอะค่ะพอเขาบอกให้เราเปิดได้เราก็เปิดค่ะเปิดดูของที่อยู่ในกล่องแล้วเราก็เห็นว่าอะไรเราก็ตอบนะคะตอบตามคำถามที่อยู่ในมือเรานะคะตอนนั้นที่หมอการเห็นน่ะ หมอการเห็น รากหญ้าไทรอะค่ะไทรย้อยค่ะ ไทรย้อยแต่เป็นรากไทรย้อยสด แต่หมอการจะบอกจะ ใจน่ะ จะเขียน ใจเราจะเขียนว่า รากหญ้าไทรย้อยใช่ไหมคะแต่หมอการไปเขียนว่า รากหญ้าไทร รากหญ้าไทรหมอการผิดนะคะหมอการผิดเลยแต่หมอการไปตอบสรรพคุณถูกคือบำรุงน้ำนม นั่นคือประสบการณ์ตรงคือแบบมันก็ หญ้าไทรใช่ไหมหญ้าไทรก็อีกสรรพคุณหนึ่งแล้ว รากไทรย้อยเนี่ยเห็นไหมคะมันแบบไทรเหมือนกันไงคะ หมอการผิดข้อนี้ <laughs> ผิดเลยค่ะคือเราตอบชื่อก็ผิดแล้วสรรพคุณเขาก็ไม่ให้หมอการก็ไม่ได้ข้อนี้อีกอะ <laughs> ทีนี้มันกลายเป็นบทเรียน <laughs> บทเรียนที่เราแบบว่า หมอการก็แบบ คือ พอเราสอบไม่ได้ปั๊บใช่ไหมคะ เรากลับมาเราต้องมาทบทวนนะคะมาทบทวนหาทางที่จุดด้อยของเราคืออะไรนะคะหมอการก็ เอามาปลูกที่หน้าร้านเลยใส่กระถางอะค่ะไอ้20 บาทอะอันไหนที่พอเอามาปลูกได้หมอการไปซื้อมาแล้วก็ปลูกดูทุกวันค่ะเรารดน้ำทุกวันดูมันหลับมันตื่นอย่างชุมเห็ดเทศอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> โอ้ย6 โมงเย็นมันต้องหุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนต้นก้ามปูหรือว่าต้นฉำฉาบ้านเรานั่นเองค่ะ เขาก็จะหุบใบอะค่ะเหมือนเขานอนนะคะพอตอนเช้ามาเขาก็บานใบเขาจะกางออกเลยค่ะหมอการก็เลยมานั่งดูแบบโอ้โหนะคะ พอวันผ่านมาตรงนั้นได้หมอการก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ว่า หมอการไม่ใช่คนเก่งนะคะแต่ด้วยความที่แบบว่าหมอการดูทุกวันนะคะดูทุกวันอาศัยความจำนะคะจำด้วยแล้วก็เขียนหมอการเขียนเยอะมากค่ะเขียนเยอะมากเพื่อเราจะต้องผ่าน ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าหมอการผ่านมาได้ยังไงนะคะเภสัชเนาะว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ผ่านนะคะหมอการก็ขอบอกเล่าตรงนี้นะคะประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากหมอการนะคะเพราะว่าหมอการก็เนาะต้องมีบันไดที่จะก้าวต่อไปคือเวชนะคะต่อไปหมอการก็ต้องสอบเวชก็ต้องศึกษาเหมือนกันค่ะว่าจะนำทางตัวเองไปยังไงนะคะสู้ยังไงนะคะแล้วก็จะได้แชร์อีกต่อไปนะคะบันไดต่อไป ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ดูจนจบนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ดูจนจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอการนะคะที่จะมาบอกเล่านำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยสวยดีปัญญาเลิศนะคะทุกคนนะคะขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ